รีวิวรถคีบอ้อยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคีบอ้อยเสี่ยอ้วนมีอยู่สองคันนะ เป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่าหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เป็นยันมาอีกหนึ่งคันนะครับอ่ะคันที่เป็นคูโบต้านะครับเสี่ยอ้วนขายพร้อมคีบนะ มีถังถ่วงมีเหล็กค้ำมีอะไรครบนะครับอ่าอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะอ่าแล้วก็ คันที่เป็นอ่า อ่ายันมานะครับ ขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น นะอ่าคูโบต้าถือว่าราคาน่ารักเลยนะครับอ่าราคาน่ารักเลยนะครับอ่าคันนี้เครื่องดีเครื่องไม่ไอนะอ่าคีบก็ยังสวยอยู่นะครับยังพอได้นะอ่าประมาณนี้นะครับอ่ามีถังถ่วงมีเหล็กค้ำนะครับ ถอดออกเอาไปไถนาได้ เอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับอ่าชั่วโมงงานคันนี้อ่าอาจจะไม่ได้น้อยมากนะครับ ชั่วโมงอยู่ที่ สามพัน ชั่วโมงนะครับ สามพัน ชั่วโมงนะครับ สภาพยางหลังก็ดอกไม่ลึกแล้วนะ ดอกไม่ลึกแล้วนะครับอ่าเนื้อตัวไม่ได้เป็นสนิมไม่ได้ผุนะอ่า mark ยังอยู่ที่เดิมนะครับ mark ยังอยู่ที่เดิมใครที่อยากได้ไปคีบอ้อยเอาไปทำนาด้วย คันนี้พอได้นะครับ พอได้นะครับอ่าสามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาดีเลย แต่มันเป็นราคาที่เซลล์อ้วนขายตามสภาพนะอ่าแต่ถ้าเป็นราคาเช็คก็จะแพงกว่านี้หน่อยนะครับอ่าค่าเช็คก็ต้องมาดูกันว่าจะเอายางหลังใหม่อ่าให้เก็บงานตรงไหนมั่งนะครับ ก็ราคายังไงก็เช็คเรียบร้อยก็ไม่ถึง สี่แสนนะครับ อ่าวันดีลูกค้าบอกช่วยรีวิวอ่ารถคีบอ้อยให้หน่อยนะครับ ว่าสภาพรวมๆเป็นยังไงอ่าเนื้อตัวเป็นยังไงอ่าเนื้อตัวสะอาดนะครับ ไม่ผุไม่เป็นสนิมนะ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนจะอ่าเดินรอบไปรอบไปพาดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรอยเชื่อมตรงนี้หน่อยนะครับ ตรงนี้มีดามนะอ่าเป็นปกติของคีบตาช้างนะครับยางหลังดอกอ่าถือว่าเหลือน้อยนะครับ จะบอกว่าหมดก็ได้ จะบอกว่าเหลือน้อยก็ได้ ท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ยังแห้งอยู่นะ ครับท้ายยังแห้งอยู่ ใครที่เอาไปทำนา เอาไปเฝ้าสวนนะครับ เอาไปคีบอ้อยคีบไม้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับอ่ะขาคีบอ้อยนี่ยังอยู่อยู่ครบนะครับ อ่ะสามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับอ่ะราคานี้รวมส่งให้นะครับ ไม่ไกลมากนะ ถ้าส่งไกลๆมากก็จะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมนะครับ อ่าแล้วก็อีกคันนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนก็จะพาเดินดูนะครับอ่าส่วนเรื่องการขับให้ดูมันปกตินะ เสี่ยอ้วนจะไม่ได้ขับนะครับ เพราะว่าถ่ายคลิปคนเดียวนะครับ แต่รถวิ่งได้ขับได้ปกติเสียงเครื่องแน่นนะครับ เกียร์ดีนะครับอ่าเกียร์ไม่เสียเครื่องไม่เสียแน่นอนนะครับอ่าก็เดี๋ยวพาไปดูรถคีบอีกคันนึงครับพอดีมี เอฟ ซี บอกว่าช่วยรีวิวรถคีบให้ดูหน่อย ตามสไตล์เสี่ยอ้วนนะครับ เวลารีวิวกับแป๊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 บดูทันไม่ทันไม่รู้ <laughs> อย่าบ่นนะอ่าบางบางท่านก็จะบ่นให้เสี่ยอ้วนรีวิวอะไรไม่รู้แป๊บเดียวนะครับ ก็ เป็นสไตล์เสี่ยอ้วนนะครับ ก็จะรีวิวแป๊บๆนี่แหละครับ ก็อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะเดินมาหารถคีบคันนี้ก่อน อ่า สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้มีลด หนึ่งหมื่น นะ เหลือ สองแสนแปดหมื่น นะครับ อ่ะใครอยากได้คูโบต้าห้าสิบแรงนะครับ ใครอยากได้รถคีบอ้อยนะครับ ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ นี่รถคีบอ้อยคันนี้ครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็อ่ะถือว่าโอเคนะ คันนี้ก็เก็บงานรวมๆให้แล้วนะครับ สภาพถือว่าใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้จะเป็นคีบยี่ห้อ ซี เอ็กซ์ นะครับอ่ะใครได้คีบไม้ คีบหนักๆครับ ตัวนี้จะคีบได้ดีกว่านะครับอ่ะบูมเขาใหญ่กว่าครับ ปากใหญ่กว่า ครับ อ่ะรวมๆก็เก็บสีไว้ให้แล้ว <laughs> ก็ทำล้อดำนะครับ ดุมแดงนะครับล้อดำดุมแดง ก็ติดติ๊กเกอร์เป็น สี่เก้าสี่ นะ แต่ตัวเดิมเขาจะเป็น สี่ห้า นะครับอ่ะก็เก็บงานรวมๆให้ประมาณนี้นะครับอ่ะใครบอกให้รีวิวรถคีบอ้อยนะครับ ช่วยมาซื้อช่วยมาอุดหนุนนะ อ่าหรือจะเอาเฉพาะคีบนะครับ ถ้าเป็นคูโบต้าผมถอดขายที่ เจ็ดหมื่น นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นยันมาผมขายทั้งคันนะ เพราะคูโบต้ามันทำเป็นรถไถได้นะครับอ่าพอดีเขามีดันหน้ามีอะไรมา ก็จะถอดทำเป็นรถไถได้ ส่วนยันมาถอดปุ๊บมันก็ต้องมาซื้อ อ่า ดันหน้าซื้ออ่าอุปกรณ์อย่างอื่นใส่นะครับ มันก็ลงทุนอีกเยอะนะครับ ก็ไม่อยากแยกขายนะครับ อ่ะใครที่พร้อมใครที่สนใจ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ รถแทรกเตอร์มือสองครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะอยากได้โทรมานะครับ สนใจก็โทรมานะครับอ่าอยากได้คูโบต้าอยากได้ยันมาอยากได้รถคีบอ้อยอยากได้คันไหนก็โทรมานะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่บอกให้รีวิวรถคีบอ้อยนะครับ อยากได้เฉพาะคีบก็มาซื้อนะครับ อยากได้ทั้งคันก็มาซื้อนะครับ สวัสดีครับ